วิบนะวิบนะ วิบนะ
เข้าแล้ว ดูแล้วดูแล้วเข้าแล้ว โอ้ทีเดียว
มันชงเชงชงเชงมาถอยแล้วกันนะ
โอ้วิปแม่งเงินคืนเลย
เดินไถ ตายปะตายแล้ว
สวย
เจอกันที่เลสได้นะเว้ยมันห้าว่ะ
คิวตัด โอ้ฟอร์เรนฟิกมา มวยฟิกมวยฟิกมาฟอร์เรนฟิกมา
มันตายสองมันตายสองมันเกิดนะมันเกิดแล้วชุบไปแล้ว
โอ้มัน ทุบมันทุบสองเลย
ชุบไปแล้วชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
ไปโอไปลุยเสียโอ
เอ้ย
ไม่ดิมาดิมาดิอย่าให้กูของขึ้น
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ยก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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่มีป้อม เรื่อยๆโอเรื่อยๆโอไป
สองวิสองวิสองวิพี่มาร์คพี่มาร์คสองวิพี่มาร์คสองวิ
ไม่ไปแล้ว อุ้ยมันแรงว่ะ มันมีกลิ่นว่ะ
กูก็แรงกูก็แรงเหมือนกันมามาดิมาดิ
มันมี
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงล้างให้โอ้โห
มาดิมาดิอุ้ยใครล้างวะเอ้ยสวยสวยสวย
จิมมี่น่าจะไปเลี้ยงวิปอะ กลางเราน่าจะ
รีบวิ่งเข้าได้อยู่นะ
ไปไปตัวเล็กนะ
วิ่งเข้า คงไม่เลี้ยงว่ะ ต้องไปตัวเล็กไปตัวเล็กชนะชิวๆเลย กูยังโหด
อย่าลัดนะ
ไปเล่นแครี่
กำลังเดินกำลังเดินไปเติมนะกำลังเอาที่
ว่ามาหน่อยมา
รออยู่รอ
แลบมาเนี่ยเอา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 ให้หมดป่าเลยให้หมดป่าเลยไม่ไปแล้ว
ยาวๆเลย
ไม่ไปแล้วเอาให้หมดป่าเลย
สวย
โอ้
มันมาเอาตัวเล็กโออะไม่เป็นไร
แหมกำลังจะเดิน เฮ้ยมันมันจะมันจะเข้ามันจะเข้าป่าเราแต่มันมีตัว
ไม่เป็นไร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 
ปิด
เดียว
มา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 ปิดกลางได้นะเว้ยถ้ามันถ้ามันแท็กกลางเนี่ยเอ้ยมันพุ่งไปแล้วด้วยเอาปะ
ปิดเลยปิดเลย
เอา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 ทางเนี้ย
เอานะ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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
อะไรละ
ยกให้ยกให้สวย
เดินเลย เฮ้ยจิมมี่
อุ้ย
อะไรเนี่ย
แท็กอย่างนี้
ตายแล้วนะ
ตายปะ
แท็กอย่างนี้แท็กอย่างนี้
ตาย ไม่ตายแล้วตัว
แม่งเอ้ยพิษไม่แรงพอว่ะ
โอ้ยระวัง
เอ้ยเราจะเวทมันต่อเลยปะ
ได้อยู่
สโลว์ให้
วิ่งได้กันปะ
นะได้อยู่นะ
ได้เรื่อยๆเอาติมี่ก่อนติมี่ก่อน
ตายแล้วติมี่น่าตายแล้ว
กูไปกูไปกูไป
จอยน่าจะไม่รอดวะโอ้โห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 เคเค
ได้นี่อ่ะ มีแล้วแต่ห้ามให้มาก
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเลอเด้งอีกเกือบตาย
โอไปโอ
เจ็บจัด
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
จัด
ยังไม่ขึ้น แล้วเจ็บหนักแล้วเจ็บหนัก
เล่นกันเสี่ยงแต่ว่าเนี่ย
รออันนี้อยากได้มึงก็มามา อยากกันก็เข้ามาอยากกันก็เข้ามามึงดูดิอ่าตัวกูซับเทงอยู่คนนะเอามาดิเข้ามาดิ บิบนะบิบนะ บิบนะ
เข้าแล้ว ดูแล้วดูแล้วเข้าแล้ว โอ้ทีเดียว
มันชงเชงชงเชงมาถอยแล้วกันนะ
ชิวๆ ไปเอาเลสมันต่อตัดคลิปให้ด้วย
กูไม่ไหวแล้วนะเพื่อนกูเอาป่าบ้านเรากันนะ
<laughs> โอเค
ฮิวอยู่อะ
ไว้
เลสไปเลส
ฮิวให้แล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราไหมล่ะ
ตก
อุ้ยยา เอาติมี่ก่อนก็ได้นะ
พี่ต้องสโลว์นะ
เฮ้ยตายหมดแล้วเนี่ยหมดดง
ฟอเรนไปนะฟอเรนไปเติมนะแต่ไกลอยู่ประมาณอีกสิบวิถึง
โอ้มันออกได้ รอดหมดเลย
โอ้โดน
ฟอเรนจะถึงแล้วนะฟอเรนจะถึงแล้วนะฟอเรนจะถึงแล้วนะ
ขอดูดเลือดหน่อยดูดเลือดเออดูดเลือดไม่ได้
ฟอเรนถึงแล้วนะดอย
เฮ้ยมันเอ้ย
เอาแล้ว
โอ้มันได้ไอ้เนี่ยมันได้ค่ามันได้รีเลือดอะโรลเลอร์อะ
เอาแล้ว
แม่งเลย
นี่ไง
เอาแล้ววะล้มสามเลยวะ
ลงสามเลยครับผมเฮ้ยทีเดียว
เมื่อกี้ใช้ เออไม่ใช่แล้ววานุ้ยวา
เฮ้ย
วาวาวาทางกูวะ
นุ้ย
โอ้ย
อ่า
<laughs>
เอาละหนึ่งไปทีละตัวแล้วไหลมาสี่ตัวแล้ว
ไหลที่คิว
ไม่ไม่ไม่เป็นกูดีกว่า
โอ้วิปแม่งเงินคืนอยู่
เดินไถ ตายปะตายแล้ว
สวย
ซ่อมกับการตายของเมื่อกี้ไปก่อน
กูมันขึ้นละ
โอ้โหอะไรของ
วิฟเคลียร์ล่างอันติไปแล้ว มันจะไปกันบูกันบนบนบนน่าจะบนน่าจะมีแค่สองตัวมีเซริก้ากับมวย
ไอ้นี่จะตายไอ้ ฟอร์เรนจะตายฟอร์เรนจะตาย เราวิ่งปิดหลังด้วย
ใจเย็นเพื่อน เฮ้ยตะโอเค
โอ้โหเฮียเดี๋ยวละ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
กำลังจะบอกเลยว่าตายแม่งกดตัวแข็งจบ
อุ้ยมันรวยอ๋อมันตีมี่กูว่าอยู่ตายรัวๆเลยรวยได้ไง
จริง
เจอกันที่เลสได้นะเว้ยมันห้าว่ะ
คิวตัด โอ้ฟอร์เรนฟิกมา มวยฟิกมวยฟิกมาฟอร์เรนฟิกมา
มันตายสองมันตายสองมันเกิดนะมันเกิดแล้วชุบไปแล้ว
โอ้มัน ชุบมันชุบสองเลย
ชุบไปแล้วชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
ไปโอไปลุยเสียโอ
เฮ้ย
ไม่ดิมาดิมาดิอย่าให้กูของขึ้น
บอกว่า
โหตี้หมดตี้ว่ะฝั่งนู้น
โหดเกิน
วานวานลืมเปิดไมค์ปะ
เออ
เออพี่
หรือหรือหมดแบตหรือแบตหมดเฉย
หมดแล้วอะ
ๆไม่อย่างเงียบทันวะเนี่ยเฮียห้าทีพอดี
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนอาชีพอยู่แล้วกู ต่อไม่
มาพี่ว่าตีตี ตี
ซอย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 
ทำไมเหมือนกูกลายเป็นโลมันก็บอกไม่ถูกว่ะ
คล้ายๆอยู่
เปลี่ยนอาชีพ
ใคร โอเคเปลี่ยนอาชีพ
พี่หมีเล่นได้นะข้างล่างอ่ะเดี๋ยวคัดแม่งเลย ดอยเล่นล่างเลยนะ
เดี๋ยวเล่นเลยเล่นเลยเข้าไป
ฟอร์เรนตัวเดียว
โอ้
กลางเยอะกลางเยอะจะจัด
ไหวนะไหวนะไหวนะดีนะมีกลิ่นอยู่ไอ้นี่มีกลิ่น
แต่มันสวนนิดนึงก็โดนเลย
ปิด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 
อยู่นะอยู่นะ
แทงอยู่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 แบบแบบหน้ามือตามัวด้วย
ชุบแล้วมันชุบแล้วป
สวย
เนี่ย
มีแทงแบบทำมือตามเอ้ยเกินไป
ใช่เหรอวะเนี่ยไอเนี้ย
เออ
ขึ้นขวาได้ปะ
ดอยมีชุบป่ะอ๋อดอยไม่ได้เล่นนี่ว่ะ พี่มาร์คมี
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ulti ป่ะพี่มาร์คมี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ulti ป่ะ
ฝั่งนู้น
เดี๋ยว ผีมีชุบด้วยเหรอวะ
มันไม่มี ulti นะเว้ยเอาป่ะเอาป่ะไม่ไม่น่าเอากูว่าเพื่อนไม่เข้าแล้วเมื่อกี้นี้นะกูไม่หลบตัวเข้าไป
เออชุบมาจากไหน
ค้างไปแล้วอ่ะ เฮ้ย
ส่วนได้นะ
ไม่ได้นะ
พอเล่นดอก
ส่วนได้นะดอยดอยส่วนได้นะถ้ามันไล่เข้ามา
เราแตกนะ
ลอยแล้ว
สวยสวย
ลอยแล้วลอยแล้ว
เราพวกมึงนั่นแหละ
สามวิดอยสามวิสามวิ
ลอยแล้ว รอแล้วมารอแล้ว
เอานะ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 
ทำตัวเรียบร้อย
โอ้โหว้าวหมดเลย
เจ้ามันกิ้งหลบอ่ะไอ้เจ้ามันกิ้งหลบไอ้สัตว์
เฮ้ยโอ้โห
เหี้ยแรง
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันมีกลิ่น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 ไอ้
อะไร
แรง
นั่นมันมีกลิ่น
อะไรคือมันมีกลิ่นวะ
มันมันมันรอกิ้งหลบไอ้เมื่อกี้มันมีกลิ่นอยู่ไอ้บิ๊บอะใช้ได้ใช้ได้
ว้าววะอะไรอะวะ
จะตายอย่างโง่เลย
ดอยเลยป่ะดอย โอ้ยเชี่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 ยดอยดอยดอย
อุ้ยโอ้ไปแล้ว อุ้ย
ขอโทษ
โอ้
เอาเอาโอ้
ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้
โห
ขอโทษขอโทษ
ใครแกล้งน้อย
โอ้
โอ้
โดนอีกแล้วใคร
แกล้งเปื่อยเลยตอนนี้คือแกล้งเปื่อยเลย
ไม่ ไม่ได้ไม่ไม่ได้แกล้งจะเอาจริงๆแต่แบบมันมันไม่ทันแล้วไงเมื่อกี้โอ้ไม่มีติด้วยก็คือคิดว่าจะกะฮึดฮัดโชว์แล้วตายไงเมื่อกี้
ไม่ก็แบบเมื่อกี้เข้าได้ทอยมีฟิกเมียนตีโอโอยืนกับทอยแก
เปื่อยเลย
แต่โอไปไวไปแล้วไง
ได้แต่ตันให้
เข้าไวไปเมื่อกี้เข้าไวไปต้องรออีกนิดนึงต้องหายใจทิ้งทีนึงอะหายใจทิ้งทีนึงเมื่อกี้เข้าปุ๊บชนะเลย
เปื่อยเลย ตุ่นเปื่อยเลย วิมันอันติมาแล้วมันอันติมาแล้วสโลให้
อ๋อ
เดี๋ยวไปโยไปโย
เรื่อยๆเรื่อยๆสโลเรื่อยๆได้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 ไม่ต้องห่วงได้อยู่แล้วอันนี้ เรื่อยๆเรื่อยๆ
ยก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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่มีป้อม เรื่อยๆโอเรื่อยๆโอไปอุ้ยไปแล้ว
สองวิสองวิสองวิพี่มาร์คพี่มาร์คสองวิพี่มาร์คสองวิ
อุ้ยมันแรงว่ะ มันมีกลิ่นว่ะ
กูก็แรงกูก็แรงเหมือนกันมามาดิมาดิ
มันมี
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงล้างให้โอ้โห
มาดิมาดิอุ้ยใครล้างวะเอ้ยสวยสวยสวย
เฮ้ยไง
มีเกินตีนี้มันมีเกินในตีนี้มีเกินอยู่
มีฮิวนะมีฮิวนะใครเอาปะเนี่ยมีฮิวนะเนี่ย
หิวผมหน่อยพี่มาร์คผมใกล้จะตายแล้วพี่
มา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 อยู่ใกล้ๆกันหน่อย
โอ้แรงจัดเลยร้อยหกสิบ
มันมันมันไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะไม่ขึ้น
มัน regen มัน regen
ร้อย
regen มันเป็น
เออ
หกสิบ
regen ไง
มันเป็น regen มันมันฮิวเบามันฮิวเบามากแต่เนี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้คือถ้าช็อต war fight กันอยู่นี่แห้งเลยนะถ้าพี่บอกว่ามีฮิวมีฮิวมีฮิวกูเดินเอาหน้าเข้าไปรับตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
มันไม่เกินมันไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ใจ
เกิน
ใจเขาได้ใจเขาได้เหรอ
ใช่เหรอเนี่ยใช่เหรอเนี่ย
มันไม่เกินมันไม่เกิน
พอเลนมันจะหิวแล้วพอเลนมันจะมาแล้วตอนนี้กำลังแบบเอ้ยกูจะเข้าแล้วนะกูจะเข้าแล้วนะ
พอเลยมันมันมันมาหามาหาตัวตีใส่แล้วมาหาตัวตีอะ
กูจะเข้าแล้วนะกูจะเข้าแล้วนะเพื่อนมึงตามกูเปล่ามึงพร้อมตามกูเปล่ามวยเฮ้ยมวยพร้อมเปล่ามวยมาดิมาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กูไปแล้วเอาเลย เล่นเลย
ตอนนี้มันกำลังคอเอ้ยเราเราสู้ได้สู้ได้เพื่อนเราสู้ได้เราสู้ได้ ฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนเราสอง
เราสู้ได้
carry หรือไม่ก็อีกภาพหนึ่งอะ
เรา
carry ป่าเล่นอะไรวะ <laughs> มีสองภาพมีสองภาพ
ไม่ได้ไม่ได้เขาเขามาด้วยกันเขามาด้วยกันใจเย็น
เอองั้นก็คงว่าโอ้ยเฮียไม่ไหวว่ะทำทำ
เนี่ย
ทำดีสุดแล้วว่ะ
ไงดีเราเอา
ไม่มีอะไร
dark ไหม
เออไปเอา dark เถอะ ไม่คือทีมเราอะต้นเกมนะ late game แล้วจะจะแห้งๆอยู่นะเอาตรงรีบจบเถอะ
อายุเหลือเหลือป้อมเดียวเองเพื่อนเหลือป้อมเดียวเอง
เดี๋ยวเจอเซริก้าวิบเข้ามาร้อง
ไหวอยู่ชิว
ชิวไม่ไม่ชิวนะจริงๆ late game ที่เฮียเลยนะ
ๆมีไวโอเราเราก็สอง carry เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันเลย carry มันกับ carry เราอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนวลดินวลดิ
carry จะบอกว่า carry เราโหดกว่าใช่ไหม
ไม่ถึงนะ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 
ไอ้ฟอร์เรนมันทำช่ำว่ะ
ไม่ต้องเล่น ว้าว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 
อุ้ย
ทำช่ำว่ะ
เออตามอยู่ตามอยู่
เฮ้ยฟอร์เรนมันหมดแล้วฟอร์เรนมันหมดแล้ว
เอ้า แล้วทำไมฟอร์เรนมันเดินมาทางนี้วะเนี่ย
มัน
เอ้ยเอาฟอร์เรนนี้ฟอร์เรนนี้เดี๋ยวแพ้นะเว้ยเดี๋ยวแพ้แล้วนะเว้ยเอาฟอร์เรนก่อนเอาฟอร์เรนก่อนเอาฟอร์เรนก่อนเดี๋ยวแพ้แล้วเดี๋ยวแพ้แล้วตีฟอร์เรนหน่อยเออ
ออกหมด โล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  โอ้
เออ
อะไรอะไม่รีบจบยังวะ ได้ค่าอยู่
ไอ้เหี้ยคนคนพูดที่ตัววิ่งมาตีบ้านเลยไอ้เหี้ย
เออ โหไม่ได้เอ็มว่ะตายไปตัวสองตัว
แข่งไกลไอ้เหี้ยไปจะไหลไปที่ห้าเลย
นี่นะตอนนั้นเจ็ดครั้ง เหรียญทองไปไปใช้ได้
เราไปแล้ว
เฮ้ยพี่มาร์คไปก็ตีแตกเลยพี่ไม่เอาพี่
ไป
โอ้ไปไกลยังอ่ะสิบห้าจุดห้า
เออ
ใช่เหรอวะ
ไม่ไหวไม่ไหวดู
ไปไกล
มีเรียนอีกตอนเช้าเลยตีห้าโอ้ดูยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
เรียบร้อย